จะพบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วัน
สวัสดีครับ ในโอกาสที่ท่านทั้งสามจะเกษียณอายุราชการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ถือว่าท่านทั้งสามเป็นผู้มีความวิริยะอุตสาหะ ในการอบรมสั่งสอนให้ความรู้ลูกหลาน ท่านทั้งสามได้ร่วมคิด ร่วมทำและร่วมปฏิบัติงานในการพัฒนาโรงเรียนมัธยมโพนเพ็กด้วยดีตลอดมา ท่านทั้งสามถือว่าเป็นปูชนียบุคคลที่สำคัญของโรงเรียนมัธยมโพนเพ็ก ท่านประพฤติปฏิบัติตนด้วยการเป็นตัวอย่างที่ดี ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ในโอกาสที่ท่านทั้งสามจะเกษียณอายุราชการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงปกป้องคุ้มครองท่านให้พบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปครับ สวัสดีครับ
แต่จากนี้แม้นานเท่านาน
เรียนท่านที่จะเกษียณอายุราชการทั้งสามท่าน คุณครูชูศักดิ์ศรีปากนา คุณครูภัทรพรแสงเวณี คุณครูสุจิตาธรรมเนียมที่เคารพครับ ท่านแขกผู้เกียรติที่มาร่วมงานมุทิตาจิตของท่านทั้งสาม การทำงานจนครบเกษียณอายุราชการผมถือว่าเป็นเกียรติและเป็นความภาคภูมิใจของชีวิตราชการนะครับ ถือว่าท่านทั้งสามได้ทำอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ขอบคุณท่านทั้งสามที่ได้มีโอกาสร่วมงานกัน เห็นท่านทั้งสามได้เสียสละ มีความวิริยะอุตสาหะในการทำงาน ผมถือว่าท่านเป็นแบบอย่างที่ดีให้สำหรับน้องนุ่ง และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับโรงเรียนมัธยมเพชรนะครับในโอกาสที่ท่านจะเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ กระผมขอเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ จงปกป้องปกปักรักษาท่านและครอบครัวให้ท่านมีสุขภาพพลามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มีความสุขกายสุขใจตลอดไป
จะมีเธ เธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป
ขอแสดงความยินดีกับพ่อครูแม่ครูทั้งสามท่านนะครับ เวลาแห่งความเหน็ดเหนื่อย กำลังจะผ่านพ้นไป เวลาแห่งการพักผ่อน เวลาแห่งความสุข เวลาแห่งอิสรภาพกำลังจะมาถึง ขอให้คุณพ่อครูชูศักดิ์ คุณแม่ครูสุจิตรา คุณแม่ครูภัทรพรนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงตลอดไปครับ
ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการท่านพัฒนาทบวงศรี คณะครูอาจารย์โรงเรียนมัธยมพลเพ็ก ที่น่ารักทุกท่าน ดิฉันนางภัทรพรแสงเวณีตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนมัธยมพลเพ็ก ได้รับบรรจุแต่งตั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่โรงเรียนพล อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น และได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนมัธยมพลเพ็ก เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตั้งแต่ดิฉันได้ย้ายมาอยู่ที่นี่ดิฉันมีความสุข เหมือนกับได้ว่ากลับมาอยู่บ้านเกิดของตัวเอง ดิฉันมีความสุขทุกวันนะคะ โรงเรียนนี้เป็นเหมือนกับโรงเรียน แรกของดิฉัน เพราะว่าตั้งแต่เรียนจบมาดิฉันก็ได้มาเป็นครูอัตราจ้างที่นี่ ตั้งแต่ดิฉันได้เรียนจบ ปริญญาตรี ดิฉันก็ได้มาเป็นครูอัตราจ้างที่นี่ และก็ได้คุ้นเคยกับที่นี่มาเป็นอย่างดี และ เมื่อได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่นี่ ดิฉันก็ มีความสุขนะคะ เด็กๆที่ที่นี่น่ารักทุกคน คุณครูก็ทุกคนมีความรู้ความสามารถเป็นที่น่ารักนะคะ ทำงานก็ดูแลกันช่วยเหลือกัน มีความอบอุ่นมากค่ะ ท้ายที่สุดนี้ดิฉันก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแทน สถานศึกษาแห่งนี้ นอกจากขอ กล่าวคำว่าขอบคุณ และท้ายที่สุดนี้ดิฉันขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงตลอดไปขอบคุณค่ะ
ในวาระนี้ดิฉันก็ขอกล่าว คำอำลา ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ในรั้วเขียวแดง ให้ทุกคน มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง ตลอดไป ขอขอบคุณค่ะ
กราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมนายชูศักดิ์ศรีปากนา ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนมัธยมพลเพ็ก ก็ถือว่าเป็นเกียรติกับกับผมเองและครอบครัวเป็นอย่างมากที่ทุกท่านได้มาร่วมงานในงานมุทิตากิจครั้งนี้ กับผมเองก็อยู่มัธยมพลเพ็กมา ยี่สิบ กว่าปี ก็มีความผูกพันรักและคิดถึงชาวมัธยมพลเพ็กทุกคนรวมทั้งบ้านโนนสว่างทุกท่านด้วย และคณะครูขอบคุณคณะครูโรงเรียนมัธยมพลเพ็กที่ได้จัดงานในครั้งนี้ด้วย อย่างไรก็ตามนะครับ ความเป็นมัธยมพลเพ็กกับอาจารย์ชูศักดิ์ก็อยู่ด้วยกันมาโดยตลอดจนถึงทุกวันนี้ สุดท้ายนี้ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งโคกหลวงจงดลบันดาลให้แขกผู้มีเกียรติจงมีความสุขความเจริญตลอดไปครับผม
ขอให้คุณครูทั้งสามท่านมีความสุข ครูทั้งสามท่านที่คอยอบรมสั่งสอนหนูมาตลอด และให้คำแนะนำหนู หลังจากนี้หนูก็ขอให้คุณครูมีความ
ในโอกาสวันเกษียณอายุข้าราชการ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านทั้งสามเคารพนับถือ จงคุ้มครองท่านทั้งสามให้พ้นจากภัยอันตรายปราศจากโรคภัยทั้งปวง ขอบคุณครับ
ยกวิญญาณด้านจิตใจให้แก่ศิษย์สอนให้รู้ถูกผิดคิดอ่านเขียน คอยอบรมบ่มนิสัยให้ร่ำเรียน ดุจแสงเทียนคอยนำทางสว่างไกล
ตั้งแต่พบกันวันนั้น
ก็ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ทั้งสามท่านนะคะ ก็ขอให้อาจารย์ทั้งสามท่านมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสามท่านที่มอบความรู้ให้กับพวกหนูทุกคนนะคะ แล้วก็ถ้าอาจารย์ทั้งสามท่านคิดถึงลูกๆชาวมพก็อย่าลืมมาเยี่ยมเยือนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีกับคุณครูทั้งสามท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเกษียณของคุณครู ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้คุณครูทั้งสามท่าน จงพบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ มีอายุมั่นขวัญยืนนะคะ อยากจะบอกคุณครูว่าคิดถึงตลอดนะคะ คิดถึงเสมอค่ะ รักและเคารพเป็นอย่างสูงค่ะ
จะมีกันวันนี้
สิ่งแวดล้อม อบายมุขทุกพัฒนา มัธยมโพนเพ็กเรายิ่งใหญ่ พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร
แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน